หน้า 144 นะคะคำศัพท์เกี่ยวกับร้านทองเนาะร้านทองในภาษาพม่าออกเสียงว่าชวีไซ ชวีไซเนาะชวีแปลว่าทองนะคะไซแปลว่าร้านเนาะแปลจากหลังมาหน้านะคะในภาษาพม่าก็คือร้านทองนั่นเองนะ มีคำศัพท์อะไรบ้างไปดูกันค่ะ คำแรกทองออกเสียงว่าชวี ชวี ทองแท้ชวีซิ ชวีซิ ทองปลอมชวีตุ ชวีตุ ราคาทองชวีซี ชวีซีซื้อทอง ชวีเวเด ชวีเวเด ขายทองชวียาวเด ชวียาวเด ในหนังสือนะคะให้ทุกคนเพิ่มคำว่าแด่เข้าไปเนาะแด่เป็นคำบ่งชี้คำกริยานะคะจะมีในรูปแบบของประโยคที่มีคำกริยาจะต้องมีคำว่าแด่ปิดท้ายเสมอนะ ต่อไปค่ะจำนำทองชวีปาวเดชวีปาวเด สร้อยทองชวีสวยจูสวยสวยจู แหวนทองชวีและโซ่ชวีและโซ่ กำไรทองชวีและเก้าชวีและเก้า จี้ สวยปยา จี้สวยปยา ขอดูหน่อยจีเปอง จีเปอง ลองใส่ได้ไหมแทจิโลยาลา แทจิโลยาลา น้ำหนักทองชวยเลสิง ชวยเลสิง1 สลึง ตะมะเลเบ ตะมะเลเบ2 สลึงตะมะชิบเบ ตะมะชิบเบ1 บาท ตะจัตตา ตะจัตตา2 บาท นะจัตตา นะจัตตา ค่ากำเนิดเท่าไหร่ และค่าบะเล่าแล และค่าบะเล่าแล ราคาเท่าไหร่ เซบะเล่าแล เซบะเล่าแล